ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับคุณผู้ชมครับเพิ่นก็ได้มีพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นายสมพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับเพิ่นก็ร่วมเป็นเกียรตินะฮะในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยภายในงานครับก็มีนายเรื่องศักดิ์รัตนโภคาสถิตครับเพิ่นเป็นประธานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการและก็สมาชิกหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการและก็ประชาชนในพื้นที่นะครับเข้าร่วมกิจกรรมหรือการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในเทื่อนี้ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมหรือการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในเทื่อนี้ครับเพิ่นจัดขึ้นที่วัดกลางมิ่งเมืองพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเพิ่นกระทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้แก่หน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆพร้อมทั้งคณะบุคคลหรือบุคคลที่ประสงค์นะครับที่รับพระราชทานเชิญไปทอดถวายณพระอารามหลวงบ่ว่าสิอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครหรือในต่างจังหวัดต่างๆนะครับทั่วประเทศไทยของเฮาเพราะว่าช่วงนี้นะฮะพี่กุ้งครับเป็นช่วงเทศกาลกฐินนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งกำหนดจัดนะครับผมระยะเวลาในหนึ่งเดือนเด้นะฮะหลังวันออกพรรษานะครับระหว่างวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดฮอดวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองของทุกปีนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าจังหวัดร้อยเอ็ดครับคุณผู้ชมครับเพิ่นก็ขอพระราชทานผ่าทอดเอ่อมาทอดถวายนะครับยังชุมชนสงฆ์ที่วัดกลางมิ่งเมืองพระอารามหลวงเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระศาสนาจำนวนปัจจัยที่ได้ในเทื่อนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสามพันแปดร้อย กับอีกห้าสิบเจ็ดบาทถวายเจ้าอาวาสวัดนะครับ หนึ่งพัน บาทถวายพระครูสวดสองรูปจำนวน หนึ่งพัน บาทถวายพระอันดับเจ็ดรูปนะครับจำนวน สามพันห้าร้อย บาทรวมยอดทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อย กับอีกหกสิบเจ็ดบาทต้องบอกว่าเป็นการทำนุบำรุงสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับพร้อมทั้งบำเพ็ญกุศลอันยิ่งใหญ่ก็ให้เกิดอานิสงส์บ่ว่าสิเป็นทั้งในพระสงฆ์และก็ฆราวาสต่อไปนั่นเองนะฮะ นี่ครับภาพบรรยากาศนะครับ